เรื่องของสถานการณ์ไฟป่าเขาบรรทัดในพื้นที่อำเภอเมืองตราดครับก็ยังคงลุกลามต่อเนื่องเข้าใกล้สวนผลไม้ของชาวบ้านนะครับโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการระดมกำลังเข้าดับไฟแล้วก็ทำแนวป้องกันขณะที่บางจุดครับยังไม่สามารถเข้าดับเพลิงได้เนื่องจากมีทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลือในพื้นที่ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดครับ ได้สนับสนุนรถบรรทุกน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรพร้อมกำลังจากเจ้าหน้าที่ทหารพรานนาวิกโยธินเจ้าหน้าที่อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงจิตอาสาภาคประชาชนครับที่เข้าไปดับไฟป่าอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดนะครับเช้าวันนี้เนี่ยไฟป่ายังคงลุกลามอย่างต่อเนื่องทางด้านคุณเกรียงไกรปัญญาพงศธรในอำเภอเมืองตราด เล่าให้ฟังว่าไฟป่าเนี่ยได้เผาไหม้พื้นที่ไปแล้วกว่าหนึ่งในสามของเขตอำเภอเมืองตราดนะครับซึ่งครอบคลุมหลายตำบล ไม่ว่าจะเป็นตำบลท่ากลุ่มตำบลตะกางตำบลชำรากรวมถึงตำบลแหลมกลัดโดยขณะนี้นะครับไฟลามจากแนวสันปันน้ำเข้ามาใกล้หมู่เจ็ดตำบลท่ากลุ่มแล้วก็อาจจะกระทบสวนผลไม้ของประชาชน ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเร่งเข้าพื้นที่ตัดแนวกันไฟเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลามเข้าป่าชุมชนซึ่งถ้าหากควบคุมไม่ได้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทำกินของประชาชน แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่ยังคงน่าเป็นห่วงก็คือบริเวณรอยต่อตำบลท่ากลุ่มและตำบลตะกางโดยขณะนี้นะครับไฟยังอยู่บนเขาแล้วก็ยังไม่ลงมาในพื้นที่ด้านล่าง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าที่ยังไม่สามารถดับไฟได้แล้วก็ยังคงได้ยินเสียงระเบิดจากทุ่นระเบิดเป็นระยะระยะครับเนื่องจากพื้นที่นี้เนี่ยเกิดไฟไหม้ติดต่อกันมาสามปีแต่ทุ่นระเบิดเนี่ยยังไม่หมดครับ ทางด้านของนายอำเภอเมืองตราดนะครับบอกว่าในอนาคตเนี่ยทางจังหวัดตราดมีแผนจะเปิดเส้นทางปลอดภัยเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดอำนวยความสะดวกให้กับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงซึ่งต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะดำเนินการสำหรับต้นเพลิงของไฟป่าเขาบรรทัดครั้งนี้เนี่ยยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าเป็น จุดเกิดใหม่หรือจุดเก่าที่ปะทุขึ้นมาแต่จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีกลุ่มควันลอยมาจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุครับที่ทำให้ไฟป่าเนี่ยลุกลามเข้าสู่เขตไทยอย่างต่อเนื่อง
ฝั่งนู้นนะครับ แหมคำว่าฝั่งนู้นก็พูดได้ยากอยู่นะครับ ก็มีไฟตลอดเวลา ผมไปดูเมื่อวานเนี่ย ไฟที่ยังไม่ข้ามมาแล้วรอข้ามมาเห็นควันลอยขึ้นมาทางหลังเขาเนี่ยซึ่งเป็นเขตแดนฝั่งตรงข้ามอ่ะก็เห็นควันหนาอยู่ครับนะก็เหมือนกับว่ามันเตรียมเวลาที่จะข้ามมาพูดง่ายๆนะครับ อันนี้เนี่ยโชคดีฮะว่าเรายังทางทีมของทหารตำรวจชายแดนตระเวนชายแดนพลเรือนท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย ยังกันไม่ให้ไฟชุดนี้ ไหลลงจากเขามาแล้วเข้าพื้นที่ราบเรายังพอกันไว้ได้อยู่ครับเรียนท่านว่าเวลานี้นะครับเราได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดนะในยุคผมเนี่ยใกล้ชิดกับทางนายอำเภอฝั่งตรงข้ามก็คืออำเภอเวียงเวงจังหวัดโพธิสัตว์ ท่านก็ดีมากนะฮะท่านเองก็เห็นเรา แบบมีปัญหาเนี่ยท่านก็เดินทางจากอำเภอเวียงเวนน่ะซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนลาวเนี่ยหกสิบกิโลท่านเข้ามาบัญชาการด้วยตัวเองนะฮะแต่ว่า เรียนว่าไฟอ่ะ เป็นพื้นที่วงกว้างเหลือเกินนะ